อยู่ข้างกันไปเลยนะมดดำเออ
สวัสดีครับ คือมันรู้จักน้องเขาเพราะว่าเขามาเป็น ซีรีส์เขามาอยู่ที่ช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
แล้วก็ตอนแรกน้องยุ่นมาแบบโทรบอกคุณนายมีนบอกมีนต้องมีน้องยุ่นนะเพราะอะไรเพราะว่าเขาใช้บาโนบากิจริงๆอ่ะเพราะว่าผู้จัดการเอาไปให้ใช้
ใช่ครับ
น้องยุ่นเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เริ่มแรกจากที่ผู้จัดการรู้จักพี่มดดำใช่ไหมสนิทกันแล้วก็เหมือนเอามาให้ลองเอาให้ผมลองใช้ดู
ค่ะ
ผมก็ลองใช้ดูแล้วหน้ามันก็ดีขึ้นเพราะว่าผมทำงานทุกวันเลยฮะ
เออ
ผมใช้สูตรคู่หน้าโทรม
หรอ
ใช่ครับ
แล้วใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเห็นผลว่าหน้าใสปิ๊งขนาดนี้
เจ็ดวันก็เห็นผลแล้วครับ
เจ็ดวันเลยตอนแรกที่พี่มดดำเอาให้ผู้จัดการใช้ก่อนและผู้จัดการก็มาให้น้องใช้
ใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่าใช้ดีจนบุกบ้านพี่มดดำจริงไหม
ผู้จัดการขโมยมาเต็มเลยฮะ
เออ
ผู้จัดการเขามีหน้าที่ว่าเสร็จเสร็จแฉปุ๊บพี่จะเป็นคนอยู่คนเดียวไม่ได้ไง
อ่
ใช่
มันจะต้องมาเป็นคนพูดให้ฉันฟังจนหลับ
า ก็คือมานั่งเมามอยเหรอแม่
จริง
เห็นผู้จัดการ
นั่งเมามอยจนหลับ
ออกทุกคืนแล้วแบบพี่มดดำ
เออ
เออ
ก็เลยเอาบาโรบากิเนี่ยบาโรบากิเนี่ยมาให้หนู
มาให้ผม ใช่ครับ
หนูก็ใช้เรื่อยๆเลย
ใช้เรื่อยๆเลยครับ
จนดีปุ๊บ
จนดีเลย
ไปบอกพี่มดดำว่าไงตอนนั้นน่ะ
ก็ ใช้ดีมากพี่มดดำอะไรอย่างเงี้ยแบบสูตรที่ผมใช้อยู่เป็นเจลลี่แล้วก็
อืม
sleeping mask อะไรอย่างเงี้ยใช้ก่อนนอนทุกคืนเลยครับ
ใช่แล้วความสังเกตนะแม่หน้าน้องใสเด้งมากเลยอ่ะ
เขาเด็กลูก
ฮะ
ของหนูมันปลอมลูก ของเขามันเด็กของหนูมันปลอม
หนูใช้ว่ามาดูมากี่คำแม่หน้าเลยจริงสุด
เหรอ
เห็นไหมเด้งมาเด้งเด้งแก้มก็เลยเด้งแบบนี้เหมือนแม่เราถ่ายโฆษณาไงแม่ขึ้นแก้มอย่างเงี้ย
ไม่จริงลูก อืม อืม ก็บอกว่าถ้าสมมติคนเราอะแก่ไม่แก่ให้มันกดลงไปแล้วมันขึ้นมาหรือเปล่าถ้ามันยังขึ้นมาอยู่ก็โอเคแต่ถ้ามันบุ๋มแล้วบุ๋มเลยเออก็ไปหาหมอเถอะ
เออ โอเคไหม แล้วยุ่นแล้วตอนแล้วแล้วยุ่นกดแล้วมันบุบไหม
ต้องลองมากดดูฮะ
อุ้ย
ผมหรือเปล่า
ได้หรอแต่กดกดตัวเองสิ
กูบอกมึงอย่าแอปมึงก็ลองกดน้องก็สิมีผัวแล้วเอาใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
แรงมากแม่
มา
แม่ลองกดให้ดูหน่อย กดให้ดูหน่อยสิว่ามันบุบไหม
มันเด็กมันก็ได้อยู่ไง
เออความสดใสความเด็กอย่างที่บอกนะมันได้ทำให้เราเนี่ยมีความสดใสมีชีวิตชีวาและแม่ก็ใช้จริงๆด้วยก็เลยมาแนะนำต่อแน่นอนเดี๋ยวคุณถามหน่อยแม่จริงๆแล้วตอนนี้มันมีสูตรใหม่แม่ก็มารับเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่สองแล้วตัวนี้มีทั้งหมดสี่สูตรด้วยกันแม่ชอบอะไรเป็นพิเศษไหม
ครับ ฮะ ตัว whitening ฮะ
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าในแต่ละวันนะการแดดทุกวันนี้เอาไม่อยู่แล้วล่ะแล้วก็ต่อให้คุณอายุมากขึ้นบางทีก็บอก sleeping mask เนี่ย
ค่ะ
มันสำหรับคนเด็กๆขอให้เปลี่ยนความคิดฮะยิ่งแก่ๆใช้ sleeping mask มันดี
จริงๆ
มันเหมือน
เพราะว่า พี่มดดำเป็นคนบอกพวกเองนะคือถ้าเกิดสมมติว่าอะไรที่ไม่ดีเขาไม่รับจริงๆนะแล้วเขาไม่รับจริงๆด้วย เขาจะบอกมาบอกว่าโก้เราเป็นดารานะเราอยู่หน้ากล้องทุกวันถ้าเราไม่ดีแล้วเราสตรอเบอรี่หรือใช้คำว่าสตอรี่คนอื่นเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวทัวร์ลงนะเพราะนั้นก็บ่อยใช่ไหมแม่ทัวร์ทัวร์ลงกันบ่อยเหมือนกันนะคะแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในวันนี้แล้วดังนั้นสูตรใหม่มาโดยกิเนี่ยไวท์นิ่งพลัสในน้ำมีทั้งหมดอีกให้เลือกเลยทั้งสี่สูตรของเราชอบสูตรไหนใช้สูตรนั้นซึ่งวันนี้อย่างที่บอกก็มีราคาพิเศษด้วยมาจัดเต็มด้วยอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด มาธรรมดาไม่ได้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะคุณมีเรียนเชิญค่ะ มามอบช่อดอกไม้ให้นะคุณมีค่ะ เดี๋ยวพี่มดดำจะมอบช่อดอกไม้ให้นะคะ ใช่ค่ะ พี่มดดำมอบให้พี่มีและคุณหมอด้วยค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ เวทีของเราเริ่มค่ะนะคะ อ่าเรียนเชิญคุณหมอค่ะ เป็นพี่มดดำมอบให้คุณมีนค่ะนะคะพี่มีนถามอ่ะตกลงฉันไม่ต้องมอบให้พี่มดดำเหรอใช่ค่ะพรีเซนเตอร์ต้องมอบให้เจ้าของค่ะนะคะเป็นการ ตอกย้ำว่าปีหน้าจะได้ปีหนึ่งนะคะ ยิ้มแย้มเลยค่ะ โอเคค่ะ
สิบเลยนะ รอแล้ว
เรียบร้อยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ป้อมขึ้นไปทีนึงแม่มดดำจ้ะเดี๋ยวพี่ป้อมขึ้นไปทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราเชิญทั้งสี่ท่านลงไปพักผ่อนด้านล่างก่อนเลยนะคะขอเรียน
โอ้ย โหต้อนรับหรือเปล่า
ขอโทษทีด้วยจากนู่นมานี่เลยเนาะ กระทันหันงานงานด่วน มารอตั้งแต่เที่ยงเลยป่ะครับเนี่ย
รอตั้งแต่เก้าโมงแล้วพี่ยุ่น
จริงๆผมแอบมาสยามตอนเที่ยงมาดูก่อนด้วยนะ
เหนื่อยอะ วิ่งกลับไปกลับมา
ไม่เหนื่อยร้อนอย่างเดียว คิดถึงเหมือนกันครับผม เจอตั้งหลายวัน ร้อนเหงื่อท่วมหมดแล้วตอนนี้
ตายเลยทีนี้ตายเลย
ตามมาด้วยเลย
อะไรมันคือไอติม
ช่วยบอกน้องหน่อยไม่ได้มากินช่วยบอกน้องหน่อยไม่ได้มากิน
กูเหนื่อยนะ กูเหนื่อยกับมันนะ อะไรก่อนอีพีม ก็คือกินโชว์อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
คือพี่หิวได้แล้วนะพี่หิวแล้วนะพี่หิวไอติมได้แล้วนะ
ก็คือกินโชว์เลย
ปากหวาน มีคนชิมไปแล้ว
อ้าย
ขอถ่ายหน่อยนะฮะ
เอ้ย
อาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จ
แขน บอกอีพิมพ์โทรหาอีปันเลย
ถ่ายไหม ทำไมอ่ะ
พี่ป้านี่กรีดทำไม แล้วก็ถ่ายตอนพี่ออนที่จูจำหน้าพอดี
น่าจะใจแน่ๆ มูลเหรอ
แล้วก็ไปนะ
แล้วฮะเปลี่ยนเปลี่ยนไปหลายที่เหมือนกันนะ ลำปางระยองเชียงแสน
ในแฮร์รี่พอตเตอร์ชอบใครคะ
นี่เป็นมุกวะเนี่ย
ในแฮร์รี่พอตเตอร์ชอบใคร
ชอบ ชอบแฮร์รี่
แต่เราอ่ะชอบเฮอร์ไมโอนี่นะจะเซ็กไอ้ที่มารักกับหนู
มุกใหม่มุกใหม่
วันนี้หวานหมดเลยอ่ะ หวานหมดเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
หวาน
นึกว่ามีมุกอะไร
ไม่มีมุกอีกแล้ว วันนั้นได้สองมุกแล้ววันนี้ก็เลยไม่มีมุก
ต่อ
มีคนป่วยมาหาไม่ได้
ต่อรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
อ่าแขกทันไหมจ๊ะ เราไม่ทัน
ว่าไม่ทัน
ไม่ได้บันทึกไว้ให้ด้วยหน้าจอ
สวัสดีครับโอ้ทำงานใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากครับคราวหน้าเจอกัน
ได้ถ่ายไหม ก็คือแต่งหน้ามาเพื่อเปิดกล้องกูรู้เลย
น่าจะมีแฟนหลายหลายคนเลยแล้วนะ
เราอยากได้แฟนคนไหน
มีอยู่คนหนึ่งแหละ
อัดไม่ทันขอใหม่อีกรอบ
พูดซ้ำก็แปลกๆอยู่
ขอใหม่อีกรอบอัดไม่ทัน
รับก่อน
ในเนี้ยในเนี้ย
สวัสดีครับ
ที่มาด้วยกันไม่ได้มาไปพาแม่ไปหาหมอที่พิษณุโลก
อ๋อสวัสดีครับ อ๋อผมคิดถึงเหมือนกันครับขอให้คุณแม่หายไวแล้วก็เดินทางสวัสดิภาพนะครับ
ภาพที่ถ่ายได้ อุ้ยห้องเนี้ยสวย อันเนี้ยสวย ไม่ได้ น้องงงมากนะแม่น้องต้องเป็นน้องได้น้องจะไปแล้ว น้องอาจจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว
ครับ
อุ้ย น้องร้อนมากเลย จะไปแล้วเหรอ ร้อนมากนะ
อะไรร่วง
แหวนมั่น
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 ครับ
แกมาช้า
ลุงจ๋า
ไม่ได้ให้เขาแหวนให้เลย
จากทีมต่างจังหวัดค่ะอันนี้น้องผู้ ระยอง ไม่ได้แล้วอ่ะ น้องผู้ระยองนะจ๊ะ
พี่ออยพี่นิวบอกว่าส่งคลิปมาด้วยนะถามทำไมไม่ได้ถ่ายคลิปนะแต่ละ
ลุง ไม่ได้แล้วลุง
ได้ครับ
ส่งรูปมาด้วยนะเดี๋ยวไปปรับแต่งเอง
ลุงพูดถึงน้องผู้ให้หน่อย
ใช่นะครับ
พูดถึงน้องผู้ระยอง
สวัสดีครับน้องผู้ครับขอให้มีความสุขมากนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกเรื่องครับ
แม่น้องต้นนะคะเขาฝากว่าเขายังรักลุงเหมือนเดิม
โอ้ยขอบคุณมากครับรัก
อันนี้น้องนัท
อ่ะ
อุดร
อุดร ขอบคุณมากครับน้องนายอุดรครับว่างๆก็มากรุงเทพมาเจอบ้างนะครับ
อันนี้ของพี่มาเอง
โอ้ขอบคุณครับพี่ครับ
น้องบ่นว่าอยากรอไปกินโอมากาเสะอยู่นะ
ใครนะ
น้องต้น
โอเคเดี๋ยวเราพาไปฮะ ขอบคุณครับ
อ่า
เนี่ยเวลาถ่ายภาพบุคคลถ้าไม่อยู่เฉยมันจะเป็นอย่างนี้ถ่ายไม่ได้ กินหน่อยดิกินหน่อยดิ เอาเงินหลอกน้องดิ
ครับ
เอาเงินหลอกน้อง เราจะไปยืมของของก่อน เอาเงินมาแล้วก็เอาเงิน หยิบแบงค์ยี่สิบให้แล้วบอกว่า
อ๋อก็ตั้งใจตั้งใจทำงานนะครับเข้าเวรขอให้มีความสุขมากๆอย่าเจอผีนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะขอบคุณมากครับ ใครนะครับ สวัสดีครับน้องมินาครับอยู่ต่างจังหวัดก็มาเข้ากรุงเทพมาเจอกันบ้างนะครับ
บอกแล้วไม่ต้องรับ
นะครับ
เราให้เหรียญเราให้แบงค์ได้เราไม่
นะเจอกัน เทวา เจอกันแฟนมินนะครับ ฮะ สวัสดีครับเทวาครับขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาแล้วก็มาว่ามาเจอกันบ้างนะ ครับ ตั้งใจทำงานนะครับขอให้มีความสุขการทำงานเป็นกำลังใจให้กับทุกเรื่องนะครับสู้ๆครับ
มาเต็มแล้วชีวิตกู เต็มแล้วเต็มแล้ว ไม่จ้ะไม่ได้บันทึกจ้ะร้อน กดวิดีโออีกแล้ว อ้าวโยนให้อีกแล้ว โยนให้อีกแล้ว อ่าอ่าอ่า
โชว์อกโชว์อกแล้วตอนนี้
โชว์อกอ่ะโชว์อก เมื่อกี้ลงมาอยู่ตรงหน้าเลยทำไมไม่รับกัน เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง
จะหลับแล้วคนให้จะคนให้คือจะหลับแล้ว ไปกันตินัดแล้วเนี่ย จันยาอย่าลืมนะ ของขวัญลูกอ่ะ ไม่หันกล้องไปหาพี่เขา หันได้ไม่หันหันหน้าอ่ะใช่
ต้องหันแบบอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่หมายถึงหันโทรศัพท์หันไปอย่าง
อันเนี้ยค่ะ หันหาแล้วพอแล้ว
อ๋อหันหันคุยกับไม่หมายถึงว่าหันหน้าจออย่างเงี้ย
หันกล้องหน้าจอเหรอคะแล้วก็หันไปทางนี้เหรอ
ใช่ แล้วก็หันให้ให้พี่ ให้บุญให้พี่ยุ่นทักทาย
แล้วยูนเห็นไหมอ่ะ
เห็นเรียกเรียก เปิดเทียน
ระยองอุดร
โอ้สวัสดีครับ
จ้ะ
ชาวระยองชาวอุดรฮะ นี่ยังนอนอยู่เลยนะ ยังไม่อาบน้ำเลยวันนี้ นอนต่อครับขอให้นอนอย่างมีความสุข
พี่ยุ่นน้องต้นฝากมาทวงของขวัญวันเกิด
ต้นฝากช่วงของขวัญวันเกิดครับ
ใช่
ซื้อให้แล้ว
ซื้อให้แล้วแล้วเมื่อไหร่จะให้น้องน้องฝากมาทวงแล้วเนี่ย
น่าเจอวันศุกร์ครับผม
แล้ววันศุกร์เหรอ
ตีแบตตีแบตกันไปตีแบตกัน
อีโอเค
ครับ ไปดูข้างสนามก็ เยอะนะ
บอกน้องถ่ายลงด้วยนะของขวัญน่ะ
ได้ครับได้
จะได้รู้ว่าทวงได้เลยจริงๆ
อ่าต้องพาไปเลี้ยงสักมื้อละ
<laughs> นี่